สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเนาะครับเนาะที่กำลังเข้ามา รับชมแนวทางหวยลาวอยู่เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกัน กับผมคือเก่าเนาะครับเนาะ ช่าง YONG เนาะครับเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ สิมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนาคือเก่าแล้วครับผม ก็มื้อนี้ ก็จะเป็น ของวันที่ห้า กันยาเนาะครับเนาะวันที่ห้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ ก็ มื้อนี้ก็อากาศครึมๆ ฝนตกเนาะครับเนาะอยู่กรุงเทพก็ได้เนาะครับเนาะ อากาศครึมๆ เป็นตาขี้คร้านเนาะครับเนาะขี้คร้านเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ก็เสียงก็เลยแบบอึมครึมอึมครึมแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ อ่ะ บ่ต้องเว้าหลายยาห่างเนาะครับเนาะเราก็ มา ทบทวนแนวทางของวันศุกร์ที่เราเคยให้ไปก่อนนะครับเนาะว่ามัน เข้าหรือบ่เข้าหรือผิดพลาดจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็สำหรับผลของวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่สองเนาะครับเนาะ แปดศูนย์ห้า หนึ่ง ศูนย์สี่เนาะครับเนาะแปดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สี่เนาะครับ ก็แนวทางที่ผมให้ไปก็ หกหนึ่งศูนย์เนาะครับเนาะหกหนึ่งศูนย์ อันนี้ สองโตหาหนึ่ง ศูนย์สี่ กะ บ่เข้าเนาะครับเนาะหาหนึ่งศูนย์สี่มีผมมีแต่หกหนึ่งเนาะครับเนาะ หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สามโตกับบ่เข้าเนาะครับเนาะสามโตกับบ่เข้า สี่โต หาหนึ่งศูนย์สี่นะครับเนาะผมก็ ถ้าเป็น หาสี่หนึ่งศูนย์ก็สิ โตดสี่โตเนาะครับเนาะมันเพชรผิดเลข เลขหกตัวเดียวนะครับเนาะก็เลยบ่เข้าสี่โตโตดเนาะครับเนาะ ค่ะสำหรับวันที่สองก็เข้าแต่ หลักหนึ่งกับหลักศูนย์เนาะครับเนาะว่าหนึ่งศูนย์ผมมันมาอยู่กลางเนาะครับเนาะ ของเขาหาหนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับเนาะผมหกหนึ่งศูนย์นะครับเนาะ ก็เข้าแต่ สายวิ่งสายหลุดเนาะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาติดตามของวันที่หากันต่อเลยเนาะครับเนาะว่า มันสิเป็นตา ลงทุนบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันครับผม ครับสำหรับแนวทางของวันที่หานะครับเนาะผมก็ได้คิดออกมาเรียบร้อยนะครับเนาะ สี่สี่ศูนย์นะครับเนาะสี่สี่ศูนย์ เราก็มามาเริ่มที่สองตัวก่อนนะครับเนาะสี่ สองตัวก่อน สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่นะครับเนาะสี่ศูนย์สี่สองสี่สี่ แล้วก็ ห้าศูนย์ ลืมสี่หานะครับเนาะ ผมจะเน้นหลักสี่นะครับเนาะ ห้าศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะ ประมาณนี้เกินมาตัวหนึ่งนะครับเนาะสี่เกินมาสี่หาตัวหนึ่งนะครับเนาะคือสิบ่ว่ากันนะครับเนาะ สำหรับสามตัวนะครับเนาะสามตัวก็มีสี่สี่ศูนย์ที่ผมคิดได้นะครับเนาะ สี่ ห้าศูนย์นะครับเนาะ สำหรับท่านไหน บ่ได้มักตามผมเนาะทั้งว่าท่านจะจับหลักศูนย์ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเพราะมื้อนี้มันมีหลักสี่กับหลักศูนย์นะครับเนาะ แต่บางที่มัน มันผม มันอาจจะไปออกข้างหน้าก็ได้นะครับเนาะ สี่ศูนย์นะครับเนาะข้างหน้า ของเลขหกตัวนะครับเนาะ พอบางที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับมันจะ มันจะออก สมมุติว่า มื้อนี้ มันอาจจะออก ของวันวันศุกร์ ที่สองที่ผมคิดไว้ก็ได้นะครับเนาะ เป็นเลขหกหนึ่งศูนย์นะครับเนาะหกหนึ่งศูนย์อาจจะเป็นหกศูนย์หรือหกหนึ่ง นะครับเนาะ มันเป็นไปได้ทุกทางนะครับเนาะมันก็มันก็ ยากนะครับคำนวณยากนะครับเนาะผมก็เลยคิดตามสูตรไปนะครับเนาะ บ่ต้องไปซีเรียสนะครับเนาะถ้ามันบ่เข้าก็ถือว่า พอได้ลุ้นนะครับเนาะ เอาต่อนะครับเนาะต่อสองสี่โตนะครับเนาะสี่โต สองสี่ห้าศูนย์นะครับเนาะ หรืออาจจะเป็นสี่สี่ห้าศูนย์ก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่า บางที่ คำนวณออกมามันอาจบ่ได้ตรงเป๊ะซะทีเดียวนะครับเนาะมันก็อาจจะ เลื่อน ขึ้นไปแต้มหนึ่งสองแต้มประมาณนี้เนาะครับเนาะแต่ว่า ผมคิดว่า มันค่อนข้างจะเข้าอยู่เนาะครับเนาะ ค่อนข้างจะใกล้เคียงแห้งเนาะครับเนาะผมก็เลยมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะครับเนาะ ก็สำหรับแนวทางของเฮาเนาะครับมื้อนี้ก็คือสิประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันมื้อแลงเนาะครับเนาะว่ามันจะเข้าบ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ที่กระดาษผมคิดไว้เนาะครับเนาะผมเขียนผมจะเขียนใส่กระดาษนี้ก่อนเนาะครับเนาะ มานั่ง นะครับ ถ้ามันออก สี่สิบอีหลีเนาะครับเนาะผมคิดว่ามันมันน่าจะเป็นสี่ห้าศูนย์เนาะครับเนาะ หรือศูนย์ห้าหกประมาณนี้นะครับเนาะ เพื่อจะเป็น สอง สี่หนึ่งจังสี่ก็ได้เนาะครับเนาะผมคิดว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปลุ้นกันมื้อแลงเลยดีกว่านะครับเนาะบ่ต้อง อีหยังมากมายนะครับเนาะถ้าบ่เข้าก็ถือว่า ม่วนๆกันไปนะครับเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ผมก็ สิจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สวัสดีครับ